Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the
สวัสดีครับ พบกับผมอีกครั้งกับช่างบ้านๆใครๆก็ทำได้ คลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาเปลี่ยนผ้าเบรกนะครับ ของรถสปาร์ค110นะครับทีนี้เราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ทีนี้ผมก็จะเอาประแจเบอร์ 12 นะครับขัน ตัวน็อต2ตัวนี้ให้พอหลวมๆไว้ก่อนนะครับอย่าเพิ่งถอดหมดนะครับ ถอดแค่ให้พอหลวมนะครับ หลังจากนี้เราก็จะถอด เป็น น็อตที่ว่าเป็นตัว L นะครับที่ว่าเป็นหกเหลี่ยมนะครับ มันมี2ตัวนะครับที่ว่าล็อกผ้าเบรกเอาไว้นะครับ ถ้าเราไม่ถอดตอนนี้นะครับ มันจะถอดยากนะครับอันนี้มันมีที่จับไว้อยู่นะครับมันจะถอดง่ายเราถอดอันนี้2ตัวให้ออกทั้งคู่นะก่อนนะครับ พอถอดออกเสร็จแล้วเราก็ถอดน็อต2ตัวที่ว่าเป็นเบอร์ 12 ถอดมาให้หลุดเลยนะครับ เราก็ จะถอดผ้าเบรกของเก่าออกนะครับ นี่นะครับหมดเกลี้ยงเลยนะครับ ทีนี้ เราก็จะถอดที่ว่าน็อตที่ว่าเราถอดกับหกเหลี่ยมครับ2ตัว น็อตหกเหลี่ยมตัวนี้มันจะยาวนะครับมันจะเป็นที่ เอาไว้ล็อกผ้าเบรกนะครับไม่ให้มันผ้าเบรกมันหลุดนะครับ2ตัวเราก็ดันออกแบบนี้เลยนะครับพอเรากันออกหมดแล้วนะครับ ทีนี้เราก็เอาผ้าเบรกออกนะครับ นี่นะครับหมดเลยนะครับ มันก็จะถอด ยากนิดนึงนะครับเพราะ รถมันนานแล้วนะครับ มันเป็นฝุ่นด้วยนี่ ทีนี้เราก็จะมา ดูวิธีการ ใส่ผ้าเบรกใน แบบของช่างบ้านๆแบบผมนะครับนี่ อะไรที่ว่าผมซื้อมานะ เป็นผ้าเบรกอันใหม่นะครับ อันนี้เขาให้ เป็นของสมาร์ทครับไม่แน่ใจว่า เขาบอกว่าใช้ร่วมกันได้นะ มาลองเทียบกับของเก่าดูนะ อันนี้มันติดเศษกระดาษเนี่ย อันนี้เราก็มาเทียบของเก่า แสดงว่าใช้ร่วมกับของสมาร์ทได้นะ นี่นะครับของสมาร์ทนะครับผมก็ไม่แน่ใจเขาให้ของ สมาร์ทมาเขาบอกว่าใช้ร่วมกันได้นะครับ ทีนี้เราก็จะมาเริ่ม ขัดไอ้พวกที่ว่าเศษผงนี้ก่อนนะครับเพราะลูกสูบสองอันนี้เราก็ต้องดันเข้าไป ในตัวของแม่ปั๊มนะครับไม่งั้นมันจะใส่ผ้าเบรกของใหม่ไม่ได้นะครับ ตอนนี้เราก็ถอดออกอันนี้ก่อนนะครับดูนะครับมันแน่นนะครับจระบีไม่มีแล้วใน ตัวอันนี้นะครับ นี้เราจะถอดแล้วก็ใส่จระบีใหม่นะครับ นี่นะครับจระบีแทบไม่มีแล้วแห้งแล้วนะ ทีนี้เราก็จะขูดอันนี้ ที่ว่าเป็นฝุ่นๆนะครับนี่นะครับ ทีนี้เรา ต้องไป บีบปั๊มด้านบนนะครับ เพื่อให้ ลูกสูบทั้งสองตัวมันออกนะครับ นี่นะครับ ถ้าดึงแบบนี้มันยากนะครับ มันไม่ออกเลยนะครับ อันนี้มันออกแล้วข้างหนึ่งนะครับอันนี้ผมก็ได้ขัดกับ ผ้านะครับ ถ้าเราไม่ถูก่อนนะครับเราดันลูกสูบเข้าเลยเนี่ย มันก็เศษขยะที่ว่าติดลูกสูบนี้นะครับลูกสูบผ้าลูกสูบ ปั๊มเบรกนะครับมันก็จะเข้าไปในแม่ปั๊มนะครับ เราจึงต้อง ขัดไอ้พวกสิ่งสกปรกนี้ออกให้หมดก่อนนะครับ ทีนี้อีกลูกหนึ่งมันไม่ยอมออกนะครับผมก็จะเอาผ้าเบรกของเก่าเนี่ยมาตั้งประคองไว้ก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้ลูกสูบอันที่สองที่ว่ามันเลยออกมาเยอะแล้ว ไม่ให้มันหลุดนะครับทีนี้เราก็ไปกดปั๊มบนนะครับ ให้ลูกสูบอันแรกให้มันออกมานะครับ เรามาเริ่มบีบกันเลยนะ อันนี้มันยังไม่นะครับเดี๋ยวต้องหา อย่างอื่นมารองนะครับไม่งั้นมัน ลูกที่สองมันจะหลุดแน่นะครับ เดี๋ยวต้องหาอะไรมาแทนนะครับ ตอนนี้ผมเอา อันนี้ก่อนนะครับ แค่ค้ำไม่ให้มันลูกสูบอันที่สองมันหลุดมานะ แค่อยากให้ลูกแรกมันออก นะครับเพื่อเราจะทำความสะอาดนะครับ ทีนี้ เราวางแค่เอาไว้กันไม่ให้มันหลุดออกมานะครับ แล้วก็กดแม่ปั๊มนะครับดูนะถ้าเรากดมันก็ออกนะครับ ทีนี้มันออกประมาณนี้ก็พอแล้วนะ ทีนี้เราก็ ขัดขัดขัดนะครับ พอให้สะอาดนะครับ ถ้าใครมีเวลานะครับก็เอาไปล้างเลยนะครับ มันจะดีกว่านะครับอันนี้ผม ทำแบบนี้ก็น่าจะพอใช้ได้อยู่นะครับ ที่จริงผมแนะนำให้ไปล้างเลยนะครับ ล้างกับน้ำนะครับแต่ว่าถ้าเพื่อนๆจะล้างเนี่ยต้องรอให้มันแห้งก่อนนะครับ นี่ผมแค่เอาผ้าที่ว่า ผ้าแล้วก็เอาที่ว่ามันเปื้อนแล้วนะครับที่ว่ามันพอมีเศษน้ำมันนะครับแต่อย่าให้มีทรายนะครับแล้วก็เช็ดที่ว่าลูกสูบทั้งสองตัวนะครับ พอเช็ดออกแล้วก็เราก็หมุนไอ้ตรงที่ว่ามันอยู่ด้านล่างนะครับ แบบนี้นะครับ ทั้งสองเลยนะครับเพราะอันนี้ ปั๊มเนี่ยมันมีสองลูกสูบนะครับ เราต้องทำแบบนี้ทั้งสองเลยนะครับ ทีนี้ผมก็จะ ข้ามในจุดนี้เลยนะครับเพื่อจะได้ไม่ให้เสียเวลานะครับ พอเราขัดเสร็จเรียบร้อย เราก็ดันลูกสูบเข้าไปใหม่นะครับ ผ้าเบรกของใหม่ไม่งั้นมันผ้าเบรกของใหม่มันใส่ไม่เข้านะครับ ทีนี้เราก็ต้องหาวิธีที่ว่าทำยังไงก็ได้ที่ว่ากดลูกสูบให้มันเข้าข้างใน ใหม่นะครับไม่งั้นมันจะใส่ผ้าเบรกใหม่ไม่ได้นะครับ ถ้าทางที่ดีนะครับเพื่อนๆก็ต้องไปเปิดฝาด้านบนนะครับ มันจะได้ไม่อั้นนะครับเพราะถ้าอันนี้ผมไม่ได้เปิดไว้นะ มันก็จะกดยากหน่อยนะเพราะมันมีลมต้านอยู่นะ ถ้าเพื่อนๆ จะให้ดีนะเพื่อนๆก็ต้องเปิดฝาปั๊มด้านบนนะครับแล้วก็ดันแบบนี้นะครับ มันจะได้ไม่มีสุญญากาศดันไว้นะครับอันนี้มันก็จะค่อนข้างแข็งหน่อยนะครับ แต่ว่ามันก็ไปแล้วแหละนะครับแต่ว่ามันต้องใช้แรงเยอะหน่อยนะ เราบีบพอประมาณก่อนครับทีนี้ เราก็จะเอามาลองใส่ดูก่อนนะครับว่ามัน ที่ว่าจะพอให้ เป็นดิสเข้าไปได้นี่ก็โอเคเลยนะไม่ต้องให้มันเข้าสุดก็ได้นะ อันนี้ผมขออีกสักนิดหนึ่งนะ อันนี้ผมไม่ได้เปิดฝาข้างบนนะมันก็เลยกดยากหน่อยนะครับ อันนี้ผม น่าจะดูแบบที่ว่าน่าจะพอใช้ได้แล้วนะทีนี้ผมก็จะเอาขาของมันแล้วก็เอามาทาจระบีนะครับ เพราะที่ว่าผมถอดเมื่อกี้มัน ไม่แทบไม่ค่อยมีเลยนะจระบีนะ อันนี้เราใส่ของใหม่นะ เราใส่จระบีเพื่อจะให้ได้มันมีอิสระนะครับในการขยับนะครับ อันนี้เราก็จะใส่กลับคืนที่เดิมนะครับ ทีนี้ เราก็จะมาเริ่มใส่ผ้าเบรกกันแล้วนะครับ นี้ เราก็ มาใส่ผ้าเบรกกันเลยนะครับ ใส่ตัวด้านในก่อนก็ได้นะครับ มาเริ่มใส่กันเลยนะครับ อันนี้ใส่ไว้แล้วนะ มันจะมีสปริงด้านในนะครับ ทีนี้เราก็ใส่น็อตที่ว่าล็อกผ้าเบรกนะครับ สองตัวนะเป็นน็อตหกเหลี่ยมนะครับอันนี้ ใส่คืนนะครับแต่ว่าต้องใส่ให้มันเข้า รูผ้าเบรกด้วยนะครับอันนี้มันจะมีรูอยู่นะตรงนั้นนะ เราก็ใส่ให้มันเข้ารูให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้เราก็มาลองสวมไว้ก่อน ว่ามันเข้าหรือเปล่านะ อันนี้เรา ปรับแต่งสักนิดนึงนะมันยังไม่เข้านะ ลองใหม่นะ ทีนี้ เข้าแล้วนะ ทีนี้เราก็จะมาเริ่มล็อก น็อตที่ว่าหกเหลี่ยมนะครับที่ว่าเอาไว้จับผ้าเบรกนะครับ ถ้าไม่เข้านี่เราอย่าฝืนนะครับต้องเอาออกมาดูก่อนนะครับแสดงว่ามันไม่ยอมเข้าในรูผ้าเบรกนะครับเราก็ต้องกดกดหน่อยนะครับ อย่าไปฝืนนะครับ พอทีนี้มันเริ่มเข้าแล้วเราก็จับมาใส่ ตรงนี้เลยนะครับแล้วก็เอาน็อตเบอร์12ที่ว่าเอาไว้จับแม่ปั๊ม ขันพอประมาณก่อนนะครับให้มันจับ ให้มันแค่ประคองก่อนนะครับ ทีนี้เราก็จะขันหกเหลี่ยมให้เรียบร้อย อันนี้กันลืมนะครับเราก็จะขันตัว ล็อกผ้าเบรกก่อนนะครับเป็นน็อต หกเหลี่ยมนะครับ พอน็อตสุดขันแค่นี้พอนะครับมันก็อยู่แน่นอนครับไม่ต้องขันสั้นแน่นครับไม่งั้นพอเวลาเราจะเปลี่ยนผ้าเบรกรอบหน้านี้มันขันแทบไม่ออกเลยนะครับ ทีนี้เราก็จะมา ล็อกน็อตเบอร์12อีก2ตัวนะครับ อันนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะ น็อตเบอร์12นี้ก็ไม่ต้องขันแบบจนแบบ ขันแน่นนะครับอันนี้พอมันสุดก็แค่กดสักนิดนิดหน่อยหน่อยก็อยู่แล้วนะ นี่นะครับ นี่นะแค่นี้พอนะไม่ต้องอัดซะ จนน็อตรูดนะครับ ทีนี้ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ วิธีการเปลี่ยนผ้าเบรกในแบบช่างบ้านๆนะครับ ถ้า ใครสนใจก็เอาไปทำตามได้นะครับ นี่นะครับ อันนี้แรกๆมันก็จะ หนืดๆหน่อยนะครับ ทีนี้เราก็จะมาทดลองนะครับว่ามันเบรกอยู่หรือเปล่านะครับ เบรกก็อยู่นะครับ ทีนี้ วิธีการเปลี่ยนผ้าเบรกของเราก็ใช้ได้ดีเลยนะครับ ทีนี้ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามช่างบ้านๆด้วยนะครับก็ คลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ